แปด มกราคม สองห้าหกห้า ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ ยี่สิบเก้า จังหวัด คนทำงานกลางคืน ทยอยโอนเงินให้ครบทุกคน เพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า เราชนะกลุ่มนี้ลุ้นได้เงิน เยียวยาอื่นๆ วันนี้ครับ วันที่ แปด มกราคม หกห้า นะครับ ผมจะมาพูดคุยนะฮะ แล้วก็สรุปโครงการนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ ต่อจากนี้เนี่ยที่หลายท่านเนี่ยต้องทยอยได้กันนะครับ เริ่มที่เรื่องแรกเลยครับ ก็คือ ม สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ นะครับ ทั้งกลุ่ม ยี่สิบเก้า จังหวัด และก็คนทำงานกลางคืนนะครับ คุณจะทยอยได้เงินจนครบนะครับ ซึ่งวันโอนเงินเนี่ย ถ้าเป็นของ ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับ คุณจะได้เงินเรื่อยๆเลยนะครับ จะทำการโอนเรื่อยๆ ของ ยี่สิบเก้า จังหวัดเนี่ย จะโอนไปเรื่อยๆครับ ทุกพฤหัสและศุกร์ของทุกสัปดาห์ไปเรื่อยๆนะครับ โดย ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับ ม สามสาม เนี่ยจะได้ สองพันห้าร้อย บาท สามเก้าสี่ศูนย์ เนี่ยได้ ห้าพัน ถ้าได้ สอง เดือนก็จะได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ พอ สามสาม เนี่ยก็จะได้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สอง เดือน อ่า สอง สองเดือนก็จะได้ ห้าพัน บาทนะครับ อันนี้คือกลุ่มของ ยี่สิบเก้า จังหวัดนะฮะ ส่วนกลุ่มทำงานกลางคืนนะครับ ม สามสาม เนี่ยจะได้ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท โดย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเนี่ยจะแบ่งไป ห้าพัน แล้วก็อีก เจ็ดพันห้าร้อย บาทเนี่ยก็คือสูงสุดของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะครับ แล้วก็ ม สามเก้าสี่ศูนย์ เนี่ยจะได้ ห้าพัน นี่คือกลุ่มคนทำงานกลางคืนนะครับ คุณอยู่กลุ่มไหนคุณจะได้เงินยอดตามนี้หมดทุกคนนะฮะ ซึ่งเงินเนี่ยจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนครับ ตอนนี้เนี่ย ม สามสาม สามเก้าสี่ศูนย์ นะครับ วันโอนเงินเนี่ยก็รอทุกพฤหัสและศุกร์นะครับ ส่วนคนทำงานกลางคืนในรอบต่อไปเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนก็อาจจะเป็นทุกไม่พฤหัสและศุกร์เหมือนกับกลุ่ม ยี่สิบเก้า จังหวัดก็เป็นไปได้ครับ อันนี้เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปครับ ต่อมาโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า นะครับ มีแนวโน้มว่าถ้าเกิดมีโครงการคนละครึ่งเฟสสี่เนี่ย โครงการเพิ่มกำลังซื้อของบัตรสวัสดิการก็จะกลับมาอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อ่า อ่า ขออภัยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปสมัครคนละครึ่งและได้คนละครึ่งเฟสสี่แล้วนะครับ คุณจะไม่ได้บัตรสวัสดิการนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสมัครบัตรสวัสดิการนะฮะ แล้วถ้ามีคนละครึ่งเฟสสี่ คุณจะได้เงินเพิ่มกำลังซื้อด้วยนะครับ อาจจะได้ สองร้อย ไม่ก็ สามร้อย หรือไม่ก็ได้ ห้าร้อย เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งต้องติดตามกันต่อไปนะฮะ ต่อมาครับ เราชนะกลุ่มนี้ลุ้นได้เงินนะครับ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่ม กลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มเราชนะที่เอาฐานข้อมูลของเราชนะนะครับ ที่เอาตอนนั้นที่เวลาใช้สิทธิ์เราชนะเอาบัตรประชาชนไปใช้สิทธิ์นะครับดังนั้นครับโครงการนี้ก็ชื่อว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรประชาชนนะครับก็จะเติมเงินเข้าไปในบัตรประชาชนโครงการนี้ก็จะลุ้นกันครับเพราะว่าถ้ามีคนละครึ่งเนี่ยโครงการนี้ก็จะมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นสูงมากๆเลยครับแล้วก็เยียวยาอื่นๆนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดมีการประกาศล็อกดาวน์นะฮะต้องติดตามกันดูครับว่าจะมีการประกาศล็อกดาวน์ไหมถ้ามีการล็อกดาวน์ ก็ จะ มีโครงการเยียวยาเช่น เราชนะอะไรพวกนี้กลับมาเราไม่ทิ้งกันนะครับกลับมาแน่นอนครับแต่ต้องติดตามครับว่าจะเอาโควิดตัวนี้อยู่ไหมถ้าเกิดสู้ได้ก็ไม่มีเยียวยาถ้าสู้ไม่ได้ก็มีการประกาศล็อกดาวน์หรือว่าเคอร์ฟิวก็จะมีการเยียวยาเพิ่มครับยังไงติดตามกันต่อไปครับถ้าเกิดมีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมผมจะรีบแจ้งทุกท่านได้ทราบก่อนใครวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ